สบายดีพี่น้อง
สบายดี
พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ มื้อนี้แพรวาก็มากับน้องสาวเนาะทุกคน น้องสาวหล้า น้องสาวคนงามของแพรวานั่นเองนะทุกคนเนาะ เพิ่นมาหา เพิ่นมาเล่นนำในช่วงปีใหม่ และแพรวาก็เลยสิไปตลาดเนาะทุกคนเนาะ บ่ฮู้ว่าอยู่ตลาดสิมีของขายอีหยังหรือบ่เนาะ เพราะว่าเป็นช่วงปีใหม่ บ่ฮู้ว่าสิมีของกินบ่ในตลาดเนาะทุกคน เพราะว่าน้องมาหาเนาะ ก็เลยสิไปซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้เพิ่นกินนะทุกคน เพราะว่าเฮาสองคนเอื้อยน้องก็พากันไปเที่ยวปีใหม่แล้วเนาะ เป็นจั่งใดได้ไปเที่ยวประเทศไทย
กะทั้งม่วนทั้งเมื่อย แต่กะคุ้มอยู่ดอก
คุ้มในที่นี้คือได้เห็นหลายคนหลายบ่
คือได้เห็นหลาย แล้วกะได้ไปเห็นพวกเขานักฮ้องที่
เห็นไผ ที่มัก
ที่เฮามัก
ดาราดังของประเทศไทยทุกคน นั่นก็คือพีพีเนาะ กับบิวกิ้น หรือว่าบิวเกิล อิหยังสักอย่างนะทุกคน ต้องเอ่ยชื่อผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ แพรวาก็อ่านภาษาไทยบ่ค่อยเป็นนะทุกคน แต่แพรวาก็มักเนาะ มักในความสามารถของเพิ่นนะทุกคน คือสุดยอดเลย แล้วก็พิเศษไปมากกว่านั้น เฮาได้เห็นอิหยังก่อนนะ ดาราเกาหลีเนาะ
ดาราเกาหลี
พาน้องไปเที่ยวนะพี่น้อง ไปเห็นดาราเกาหลีมาไทย มาไทยเนาะ โอ้ สุดยอดเลย คนไทยจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ เชิญดาราเกาหลีมานำ มาเคาท์ดาวน์ช่วงปีใหม่ อุ้ย พอไปเบิ่งแล้วก็อลังการขนาดเนาะ ตื่นเต้นแฮงจนว่าซั่น ฮ้องกรี๊ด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 นะทุกคน <laughs> ทั้งเอื้อยทั้งน้อง เคยไปบ่ บ่เคยเนาะ กำลังมาเนาะ
บ่เคย กำลังไป
แพรวาก็บ่เคยนะ ตั้งแต่มาอยู่ประเทศไทย 20 กว่าปีก็บ่เคยไปเคาท์ดาวน์ที่ห้างใหญ่ๆ หรือว่าดังๆ หรือว่าคนหลายๆ จักเทื่อนะ ก็ไปครั้งแรก ไปครั้งทำอิดคือกันกับน้องเนาะทุกคน พาน้องไป เอื้อยกับน้องก็พากันหลงทางเนาะ เลาะล่องปองแปะ โอ้ย หลงแบบชุลมุนกันนะทุกคน หลงเข้าไปแบบคนหลายๆ ไปก็
หาทางออกไม่เจอ
หาทางออกบ่พ้อ <laughs> หาทางออกบ่ได้ มันหลายโพดพี่น้องเอ้ย คนน่ะเนาะ แต่มื้อนี้เฮาสิไปตลาดกันนะทุกคนเนาะ สิให้น้องเพิ่นอยู่ห้องแล้วแพรวาสิปั่นจักรยานไปตลาดผู้เดียวนะ ว่าสิมีหยังแหน่แนวอยู่แนวกินเนาะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเฮาไปกันเลยเนาะ เดี๋ยวจะมาพ้อกันใหม่จ้า ไป ปีใหม่แล้วบ่ฮู้ว่า FC หลายๆ คนไปเที่ยวไสเนาะ แพรวาก็สิไปตลาดนะ เพราะว่าน้องสาวมาหลิ้นนำเนาะ ในช่วงปีใหม่ ก็เลยสิไปหาซื้อแนวกินเนาะ มาสู่น้องสาวกินอยู่ในห้องจ้า นี่ตอนนี้กำลังออกจากหมู่บ้านเนาะ ที่จะไปตลาดกันจ้า โอเคจ้า เดี๋ยวพ้อกันอยู่ตลาดเด้อ ตลาดท่าอิฐจ้า ตลาดท่าอิฐบ่มีตลาดเนาะ บ่มีตลาด บ่มีตลาดนัดมื้อนี้เนาะ น่าสิไปตลาดมณียาพุ้นแหละทุกคน โอเคจ้า เดี๋ยวเฮาไปพ้อกันอยู่ตลาดมณียาเนาะ ก่อนนะ ขนาดว่าเพิ่นปิดตลาดไว้เนาะ กะยังสะอาดสะอ้าง เบิ่งเลยว่ามันสะอาด แทนที่ตลาดมันต้องมีแบบเปื้อนเปอะหรือว่าอิหยัง แต่ว่าทั้งขายของแห้งหรือว่าขายของสดกะสิสะอาดเบิดตลาดก็ได้เนาะ มันเฮ็ดให้เห็นว่าเพิ่นมีความรับผิดชอบและมีระเบียบวินัยต่อสังคม แล้วก็แบบว่าเพื่อนร่วมโลกว่าซั่นซะ โอเคเนาะจ้ะ ไปเบิ่งกัน แต่ละบ่อนเนาะ แต่ละโซน แต่ว่าช่วงนี้ก็สิเงียบสงบแหน่ เพราะว่ามันเป็นช่วงปีใหม่เนาะ แม่ค้าก็ปิดเนาะ ซื้อหมากสีดาก่อนพี่น้องเอ้ย ซื้อหมากสีดาก่อน โลละ 25 บ่นี่
จ้า โลละ 25 จ้า
โลละ 25 มันเหลือนิดเดียวอ่ะ
จ้า โลละ 25
พี่น้อง แพรวาก็มาแต่ตลาดแล้วเนาะ แพรวาก็ซื้อหมากสีดา 2 โลเนาะ หมากม่วงโลหนึ่ง 40 บาท หมากสีดา 50 บาท หมากม่วง 40 บาท แล้วก็หมากส้มเนาะ 30 บาท ก็ 100 กว่าพอดีเนาะทุกคน กะซื้อข้าวเหนียวเนาะ สองสามห่อ ห่อละ 10 บาท บักหลายมันเนาะ อยู่ตลาดศาลายา ศาลายา เพราะว่ามณียานะทุกคน แล้วก็ซื้อหอยเนาะ 50 บาท ที่จริงอะอยากกินส้มตำนะทุกคน อุตส่าห์ซื้อปิ้งไก่มาเนาะ ซื้อปิ้งไก่มาสองไม้ ไม้ละ โอ้ย จะแม่นดำแท้มืออะไร มันมืดเด้อทุกคน ซื้อน่องไก่เนาะ 40 บาท แม่ค้าก็หน้าบูด หน้าบูดนะทุกคน บ่เว้านำพอควร <laughs> อุตส่าห์ซื้อหนมจีนมาอย่างคักเนาะ หนมจีนก็ขึ้นราคาเนาะ ทุกอย่างขึ้นราคาเบิด ปีใหม่ฟ้าใหม่แล้วเนาะจ้ะ ของมันแพง 30 บาทเนาะ ปกติ 25 แล้วก็ซื้อลาบมา 50 บาทเด้อจ้ะเนาะ มากินกับน้องสาวสองคนเนาะ พอดีว่าน้องมาหลิ้นนำเนาะ ปีใหม่ จะบ่ทันได้ให้น้องเบิ่ง ทันได้เห็น ทันได้ให้ FC ให้น้อง ให้ FC เบิ่งหน้าน้องแพรวาอย่างเป็นทางการแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวกินข้าวก่อนเด้อจ้ะเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ เฮาแต่งกินกันนี่เด้ น้องสาวก็ได้ สบายดีหรือยัง
สบายดีจ้า
<laughs> สบายดีจ้ะ โอ้ย โตใหญ่กว่าเอื้อยนะทุกคน อันนี้คือน้องสาวของแพรวาเนาะ น้องสาวหล้าเนาะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิมานั่งกินข้าวกันก่อน นี่จ้ะ จัดแจงเรียบร้อยเบิดเลย ลาบหมูเนาะ ถุงละ 50 บาทก็ได้หลายอยู่ แต่ว่าปีกไก่เนาะ ปีกไก่น่องละ 40 บาทจ้ะ ก็คือๆ อยู่เนาะ ก็สิมีประมาณนี้แหละ ผลหมากรากไม้ น้ำแข็งซื้อมาเนาะ แล้วก็หนมจีน ตอนแรกว่าสิซื้อมากินส้มตำกับแม่ค้า เห็นแม่ค้าขายปีกไก่ แล้วก็เห็นลาวขายส้มตำ บัดแล้วลาวบอกว่าบ่มีหยังเหลือ ก็เลยถามลาวว่าตำหนมจีนให้หนูแหน่ได้บ่ ลาวว่าบ่มีหยัง ลาวว่า เลยสุดท้ายก็ได้แต่หนมจีนมาซื่อๆ พี่น้องเอ้ย เลยได้แต่ลาบมาเนาะ เพราะว่าอิหยังก็บ่มีเนาะ ปีใหม่เนาะจ้ะเนาะ แพรวาก็บ่ได้ซื้ออิหยังมาหลายจ้ะ ก็กินส่ำนี้กันไปก่อนแหละ เอาน้องมาหาก็ให้น้องกินแต่ส่ำนี้แหละทุกคน กินหลายอ้วนเนาะ เพิ่นแฮงโตใหญ่อยู่ อีกอึ้งลึงอึ้งลึงนะ มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันเด้อ แซ่บๆ เด้อ เบิ่งสิลองซีมลาบหมู คือๆ อยู่เนาะ มันส้ม คือว่า <laughs> จักสิซื้อหยัง ถามน้องว่าอยากกินส้มตำ พอออกไปก็บ่มีส้มตำพี่น้องเอ้ย อยากกินก๋วยเตี๋ยวน้องว่า ออกไปร้านก๋วยเตี๋ยวก็ปิด ก๋วยเตี๋ยวที่เปิดในหน้าปากซอยก็ปิด สงสัยเพิ่นหยุดไปเที่ยวปีใหม่เนาะ
ปิดเบิด
สงสัยปีใหม่เพิ่นหยุดยาวคือว่าติ เอาต้มมาซดน้ำกะคือๆ อยู่ดอก ปีกไก่ ส่ำสิกิน กินบ่เบิดหิ้วเมือบ้าน <laughs> ไปนั่งกินอยู่ห้องตอนดึก
หนังมันได้แซ่บค่ะ
ข้อยบ่กินหนัง
กินหนังมันได้แบบ
ดีอยู่ดอก อยู่นำกันสองคน น้องมักกินหนังไก่ แต่แพรวาบ่กินหนังไก่เด้อทุกคน ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอด ไก่ต้ม ไก่อะไรก็แล้วแต่ ไม่กินหนัง <laughs> ฉีกหนังไก่ให้น้องกิน แพรวาบ่กินหนังไก่
มันบ่หวาน
ถ้าหนังควายกินอยู่
ข้อยบ่มักหวาน
แบบว่ามันนัว เขาใส่ผงนัวหลาย
อยู่นี่เขาปิ้งมันมาเนาะ ยังไง
มัน อย่างเขามักเขาต้องใส่น้ำตาล อยู่นี่เขาใส่น้ำตาลเบิด เพิ่นบ่ค่อยมักกินหวานพี่น้องเอ้ย อยู่นี่เขามักอิหยังเขาต้องใส่น้ำตาล มันจั่งแซ่บ อยู่ห้องที่อยู่มีตู้เย็นบ่ ห้องเจ้านายอยู่ เฮาแช่หยังได้บ่
ถังน้ำแข็งบ่อึด อิหยังเขาเอาใส่ถังน้ำแข็งของกิน
แช่ในถังน้ำแข็งไว้
ซื้อน้ำแข็งมาเขาต้องใส่เต็มเต็ม แล้วก็ของไว้
แซ่บ ດຽວກິນເຂົ້າແລ້ວສຳພາດນ້ອງເນາະ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດເພິ່ນມາເຮັດງານເຮັດການຢູ່ປະເທດໄທ. ໂອເຄເດີຈ້າພີ່ນ້ອງເນາະ ແພວາກໍຂໍຈົບຄລິບແຄ່ພຽງເທົ່ານີ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະແພວາກໍຂໍຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຮັບຟັງເນາະ ເປັນກຳລັງແຮງໃຈໃຫ້ແພວາ ແລ້ວກະຂອບຄຸນທີ່ເບິ່ງຄລິບແພວາຈົນຈົບ ແລ້ວກະຍັງຊ່ອຍສະໜັບສະໜູນແພວາໂດຍການເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ແພວານຳອີກເນາະ. ແພວາກໍຕ້ອງຂໍຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆເດີຈ້າ. ພໍ້ກັນໃໝ່ເດີ EP ຕໍ່ໄປ. ຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບແຄ່ພຽງເທົ່ານີ້ຈ້າ. ໄປລະ ສະບາຍດີ. ໄປ ສະບາຍດີ FC ແດ່ຈ້າ.
ສະບາຍດີຈ້າ ບາຍບາຍ.
ຈ້າ ບາຍບາຍເນາະ.